สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวประชาสัมพันธ์จากสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 FM 88.75 MHz จังหวัดอุทัยธานีประจำวันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 ครับ กับหน้าที่ของนพรัตน์ ภูริผลดำเนินรายการครับ พบกันทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 FM 88.75 MHz จังหวัดอุทัยธานีครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่ 8:20 น.เป็นต้นไปถึง 9 นาฬิกาครับ หลังจากติดตามรับฟังรายการเปิดคลื่นคุยข่าว มาติดตามข่าวการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2567 ครับ ข่าวแรกของวันนี้ครับเป็นภารกิจของสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ ได้ดำเนินการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2567 งานจัดหาน้ำกินน้ำใช้ ในลักษณะของการขุดลอกดินตะกอนด้วยรถขุดระยะทาง 6,150 เมตร เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับราษฎรที่พักอยู่รอบบริเวณพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตรครับสำหรับในส่วนของโครงการแผนงานประจำปีงบประมาณ 2567 ในครั้งนี้ครับมีผู้รับผลประโยชน์จำนวน 135 ครัวเรือน ประชาชน 364 คนด้วยกันณบ้านต้นตาลหมู่ที่ 1 ตำบลหาดยาง อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรีครับมาต่อกันที่ภารกิจของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพันเอกอนุวัฒน์ เหลืองวิไลผู้บังคับหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้พบปะกับสัสดีนายอำเภอและผู้นำชุมชนนายกอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้แทนชุมชนครับเพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์การรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหาร กองประจำการโดยวิธีการร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยครับพร้อมทั้งแจ้งสิทธิ์และสวัสดิการที่จะได้รับตลอดจนช่องทางการรับสมัครเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบณอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับ ในวันนี้ครับมี2ข่าวมารายงานให้คุณผู้ฟังทุกท่านนั้นได้รับทราบในช่วงเวลาของรายการข่าวประชาสัมพันธ์จากสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 FM 88.75 MHz จังหวัดอุทัยธานีนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามข่าวย้อนหลังในรูปแบบของคลิปวิดีโอในสื่อโซเชียลมีเดียของทางสถานีหรือติดตามและฟังรายการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับตั้งแต่ 8:20 น.ไปถึง 9 น.ครับวันนี้รายการลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมแล้วก็รับฟังข่าวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
พวกเราเหล่านทพ เราจะขอพัฒนาเพื่อชาติไทย สามัคคีรวมกันเพื่อประชาชนไทย ป้องกันภัยพิบัติความขัดสน ทำสงครามสู้รบกับความยากจน รวมมวลชนสร้างสรรค์ความมั่นคง